สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักนะฮะเป็นรถตักขนาดบุ้งกี 1.2 คิวนะครับลูกค้าครับแนะนำให้ชมกันนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถตักของยี่ห้อ CATERPILLAR นั่นเองนะครับเป็นรุ่น 910G นะฮะ 910G เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวนิยมอีกตัวนึงเลยนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเทียบเท่ากับโคมัสุที่เป็นตัว WA 100 รุ่น 5 นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเด่นเรื่องเครื่องของเขานะฮะที่ยังคงความเป็นเครื่อง direct ธรรมดาอยู่นะครับ แต่ว่าได้โฉมเนี่ยเป็นโฉมใหม่เหมือนรุ่นใหม่แล้วนะครับแต่เครื่องเนี่ยยังง่ายนะพวก เครื่องระบบเครื่องยนต์อะไรของเขาเนี่ยยังสามารถดูแลรักษาได้ง่ายเพราะว่าเป็นปั๊มสายยิงตรงธรรมดานะฮะยังไม่มีไฟฟ้าเข้ามาคุมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการหาช่างการสวิตการ maintenance เนี่ยก็จะทำได้ง่ายนั่นเองนะครับนี่นะ 910G นะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเป็นตัวซีรีส์2ด้วยนะนี่นะซีรีส์2เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ซีเรียสสูงขึ้นมากว่าตัว 910G รุ่นแรกนะครับเนี่ยนะเป็นซีรีส์2นะครับนี่นะหล่อนะครับคันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่เอาไปใช้งานร้านวัสดุก่อสร้างนะครับตัดหินตัดทรายงานหนักเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะ CAT เนี่ยจะเน้นงานหนักเป็นหลักเลยนะครับถ้างานหนักงานหินเนี่ยเขาถนัดเลยนะครับนี่นะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับผม4สูบเทอร์โบนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเขานะครับเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR 6LK นั่นเองนะครับนี่นะฮะ นะครับเสียงเครื่องเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกติหมดเลยนะครับแล้วก็สภาพเครื่องเนี่ยก็มาแห้งสวยดีปกติหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกนั่นเองนะครับสภาพปั๊มเนี่ยก็มาแห้งดีมากๆนะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับ นี่ฮะสวยนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะตีตา CATERPILLAR แบบนี้เลยนะครับหล่อมากนะฮะ เนี่ยนะฮะหล่อเท่บึกบึนนะครับแล้วก็ในส่วนของขนาดยางของเขาเนี่ยตัวนี้ก็ตามสไตล์รถตัก 1.2 คิวเลยนะครับเขาก็จะใช้ยางเป็นยางเบอร์ 16.9 24 นะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็ในส่วนของคัสซีเนี่ยก็มาสวยนะรอยผุรอยสนิมเนี่ยก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับลูกค้าครับเนี่ยนะคัสซีตัวรถเนี่ยเลี่ยมเลยนะครับเนี่ยนะฮะ ด้านข้างก็สติ๊กเกอร์ 910G แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นใหม่ด้วยเช่นกันนะเขาจะเปลี่ยนจากเกียร์ torque ธรรมดานะครับมาเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่แบบนี้แล้วนะครับเนี่ยนะฮะเป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะซึ่งสภาพเกียร์ของเขาเนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆนะครับจุดรั่วซึมของตัวลูกเกียร์เนี่ยไม่มีนะครับ นี่นะสภาพลูกเกียร์สวยมากนะสายไฮดรอลิกเนี่ยไม่มีแตกเลยนะครับสวยมากนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเวลาขับใช้งานเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ง่ายกว่าเกียร์ torque รุ่นเก่าๆด้วยนะครับเพราะว่าการใช้งานของเขาจะเหมือนกับโฟล์คลิฟต์นะฮะเป็นเกียร์ automatic ผลักหน้าผลักหลังใช้งานกันอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์เนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ด้านบนกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลองขับด้วยนะฮะ test ปั๊มยกตัวกดตัวยกแขนให้ดูด้วยนะครับจะได้เห็นว่าปั๊มนะฮะของเขาเนี่ยยังทำงานได้แรงดีอยู่หรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับนี่นะฮะตัดขึ้นมาในส่วนของสภาพที่หน้าบนขับนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัวรถตัก 910G คันนี้นะครับเบาะที่ขาดนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวพอลูกค้าซื้อแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราหุ้มให้ใหม่อยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับแต่ว่ารถมันเพิ่งมานะฮะก็เลยยังไม่ได้มีเวลาเก็บงานตรงนี้นะครับแต่ว่าก่อนส่งเนี่ยเดี๋ยวจัดให้นะครับนี่นะฮะชึบนี่พอนั่งแล้ว feeling ของเขาก็จะประมาณนี้นะฮะ control เนี่ยก็จะเป็นระบบ control เดียวแบบนี้นะครับขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาแค่นั้นเลยนะครับใช้งานได้ง่ายนะฮะเนี่ยนะครับแล้วก็แรงปั๊มเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะฮะ กดตัวลอยได้สบายๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะไม่ต้องเร่งเครื่องช่วยเลยนะผมไม่ได้เหยียบคันเร่งช่วยเลยนะครับเนี่ยนะฮะก็กดตัวลอยได้สบายๆเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของการทำงานจังหวะการยกแขนเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ไวดีตามไม้ตามมือดีปกตินะครับนี่นะรุ่นใหม่มันไม่ต้องลองเยอะนะครับพวกนี้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ <laughs> นี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของเกียร์ก็ตามที่ได้แจ้งไปนะฮะเกียร์ของเขาก็จะเป็นเกียร์ automatic แบบนี้นะฮะก็คือผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวเลยนะครับใช้งานได้ง่ายนะครับเนี่ยนะฮะ FR นะ F เดินหน้า R ถอยหลังนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็เหยียบไปได้เลยนะครับเป็น auto นะครับ ปื๊ดเนี่ยนะฮะแล้วก็พอด้วยความที่เขาเป็นเกียร์รุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยพวก speed ต้นนะฮะจังหวะการออกตัวนะฮะของเขาเนี่ยก็จะทำได้ไวกว่ารุ่นเก่าๆนั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะ ได้โฉมใหม่เกียร์ใหม่นะฮะระบบการทำงานแบบใหม่แต่ว่ายังคงความดูแลรักษาง่ายของเครื่องยนต์ไว้อยู่นั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะ ก็เป็นข้อดีของเจ้าตัวรุ่นตัว G ตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะ นิ่มนะครับพวงมาลัยนี่ก็ขับมือเดียวได้สบายๆเลยนะฮะนิ่มๆเลยนะครับปื๊ดเนี่ยนะฮะคล่องตัวนะครับเอวอ่อนคล่องตัวนะครับปื๊ด โอเคนี่นะอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test นะฮะเบื้องต้นนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะของเจ้าตัวรถตัก CATERPILLAR 910G คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก CATERPILLAR 910G คันนี้นะครับผมก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอใครต่อเข้ามาเนี่ยอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดเลยนะฮะให้ลูกค้าได้เห็นภาพการชัดของเขาเนี่ยส่งให้กับลูกค้านะครับได้ชมการทำลายอีกทีหนึ่งด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะฮะคันนี้นะครับก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะแล้วก็ในส่วนของเครื่องนะฮะปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานแน่นๆแรงดีพร้อมลุยงานได้เลยนะครับระบบการใช้งานของเขาเนี่ยใช้งานได้ครบดีปกติหมดเลยนะครับเอาไปก็ลุยงานได้เลยนะฮะถ้าเกิดท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับรถตัก CATERPILLAR 910G คันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ